Que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu call, vete, dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้ก็ตามคำขอนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขอเข้ามานะครับอยากให้ผมรีวิวรถตัวเองนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามีอะไหล่แต่งตัวไหนไปบ้างนะครับเจ้างูเขียวนะครับเอามาขึ้นฟอร์แล้วนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับเพื่อนๆว่ามีอะไหล่แต่งอะไรบ้างก็คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า สไตล์การแต่งรถของผมเนี่ยผมจะไม่เน้นแบบของที่มีอะไรที่ราคาแพงนะครับก็เน้นทำขึ้นเองแล้วก็อะไรที่มันถูกๆนะครับแล้วก็เอามาใส่ให้มัน แมทกันให้มันดูดีนะครับแต่จะเน้นอะไรที่มันถูกๆนะครับ ดูกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะเพื่อน โอเคนะครับมาดูกันหน้าด้านด้านหน้าก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปแบบเรียวๆนะครับมันหลายอย่างครับจำไม่ได้นะครับโอเคสูงสุดนะครับด้านหน้าก็จะเป็นชิวนะครับชิวโหนกอินโดนะครับเป็น smoke ดำ ติดสติกเกอร์ Kevlar นะครับ Magnum Racing Shop นะครับแล้วก็ ติดสติกเกอร์ตัวนี้เป็นสติกเกอร์หิมะนะครับเป็น Winter Test ของทีม Kawasaki Racing Team นะครับ เป็นสัญลักษณ์หิมะนะครับ สำหรับ Kawasaki นะครับแล้วก็ตัวนี้ ติดจมูกดำนะครับ เป็นสติกเกอร์ ลายคาร์บอน 6D นะครับ ติดจมูกดำให้ดูดุดูคมนะครับให้มีมิติสำหรับจมูกจะดูใหญ่ขึ้นนะครับทำให้ดูดุขึ้นนะครับสำหรับ ช่อง ram air นะครับ แล้วก็มาที่ ตัวนี้เป็นน็อตนะครับเป็นน็อตสเตนเลส น็อตสเตนเลสชุบทองนะครับผมจะแต่งเป็นโทนสีทองนะครับรถของผมสีเขียวโทนสีทองนะครับก็จะเน้นน็อตทองเท่าที่เห็นเฉพาะ ตัวที่มันเด่นๆนะครับตัวที่ไม่เด่นก็ไม่ได้ใส่ ก็ตัวละไม่กี่บาทครับตัวละ20ตัวละ20 20กว่าบาทไม่แพงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุดกระจกนะครับอุดกระจก Meritech นะครับ แต่ก่อนยังไม่มีอะไรแต่งตรงรุ่น ZX25R นะครับ ผมก็ซื้อ Ninja 400 มาใส่นะครับใส่ด้วยกันได้เฉยเลยนะครับ แล้วก็มาที่ วิงนะครับ วิงใต้ไฟนะครับหรือว่าคางหรือว่าอะไรต่างๆที่แล้วแต่จะเรียกนะครับ เข้าใจง่ายๆคือวิงใต้ไฟนะครับตัวนี้เป็น ตัวเป็นงานเคลือบนะครับเป็นงานหุ้ม Kevlar งานหุ้มคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอนแท้นะครับแต่เป็นงานหุ้ม ตัวนี้งานอินโดนะครับ ที่ซื้อมาเนี่ยไม่ใช่ตรงรุ่น ZX25R ด้วยนะครับเป็นของรุ่น Ninja 400 นะครับจริงๆผมสั่ง ZX25R มานะครับแต่ว่าเขาย้อมแมวให้ผมนะครับ เอารูป ZX25 ลง เอารูป ZX25R ลงแต่ว่าเอาของ Ninja 400 มาให้เฉย มันก็ใส่ไม่ได้ครับจริงใส่ไม่ได้เลยรูไม่ตรงไม่มีอะไรยึดเกาะเลยนะครับทีนี้ผมก็เลยต้องมา เจาะเซาะร่องหน้าใหม่เจาะยึด สำหรับตัว น็อตยึดใหม่นะครับให้มันเข้ากับรูป ZX25R นะครับจริงๆเขาไม่ได้ใส่ยื่นออกมาเยอะขนาดนี้นะครับ เขาจะใส่เข้ามาเสมอกันแต่ว่าผมชอบแบบยื่นๆนะครับให้มันมีมิติ slope อย่างเงี้ยมิติ slope จากด้านบนแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นเหลี่ยม ตรงนี้เพื่อให้ตรงนี้มันรับสอดคล้องกันนะครับผมก็เลยใส่ให้มันเป็นอย่างนี้แล้วแต่ชอบนะครับตัวนี้ มากันที่สำหรับ ตัวสติกเกอร์ติดโช้คนะครับตัวนี้เป็น งานหุ้มนะครับหุ้มสติกเกอร์นะครับโช้คหน้าสีทองนะครับหุ้มสติกเกอร์ ตัวนี้ซื้อสติกเกอร์มาแล้วก็มาหุ้มเองนะครับ แล้วก็มาที่ ปั๊มหน้านะครับปั๊มล่าง Brembo นะครับตัวนี้ก็ ซื้อมาในราคา 10,000 20,000 50 บาทนะครับ <laughs> ตัวนี้ซื้อมา50 บาทนะครับซื้อแต่สติกเกอร์นะครับวันนี้เป็นปั๊มเดิมนะครับเพื่อนๆดูที่ดีนะครับ เป็นปั๊มเดิมนะครับใส่สติกเกอร์ Brembo อย่างสวยนะครับเนียนไปเลยนะฮะ แล้วก็มาที่ นี่เลย ล้อแม็กนะฮะ ดูยี่ห้อครับเพื่อนๆมาเย็ดที่นี่เฮ้ยไม่ใช่มาเช็ดซินี่ มาเช็ดซินี่สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็น ล้อทองนะครับล้อทอง แบบเขาเรียกว่าสีทอง hyper chrome นะครับมันจะอยู่ระหว่าง สี 2K แล้วก็สีโครมนะครับ มันจะให้ความเงากว่าสี 2K แต่ไม่เงาเท่าสีโครเมียมนะครับ ใช้การพ่นสีที่หนาแล้วก็ใช้เวลาทำนานกว่าสี 2K นะครับตัวนี้ทำทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับนี่ สำหรับล้อทองนะครับ แล้วก็มาที่นี่เลย สำหรับตัวกันสะบัดนะครับกันสะบัดตัวนี้เป็นของ RCB นะครับนี่เลย RCB Racing Boy นั่นเองเป็นสีดำ แล้วก็ ตกแต่งด้วยสีทองนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ขาจับกันสะบัดนะครับขาจับกันสะบัดงานไทยนะครับ CNC สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นงานไทยที่ ก๊อปสไตล์มาจากอินโดนีเซียนะครับคือ ก๊อปรูปแบบของอินโดนีเซียทั้งรุ่นนะครับสังเกตดูว่า ตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับกับชิ้นนี้นะครับจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ CNC ขึ้นทั้งรูปขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับตรงนี้ขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับก็คือกัดออกไปเยอะมาก นี่คือชิ้นเต็มนะครับมาถึงนี่นะครับถึงมาต่อกับตัวคีบคออีกทีหนึ่งนะครับนี่ แยกกันตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงเนี้ยที่เป็นชิ้นเดียวข้อดีก็คือมันให้ความแข็งแรงนะครับ ให้ความแข็งแรงสูงนะครับแล้วก็ทำปีกกว้างออกมาอย่างเงี้ยเพื่อให้มีหน้ารับที่เยอะนะครับถ้ามันทำเล็กๆไปมันก็จะอาจจะรับน้ำหนักไม่เยอะนะครับรับแรงได้ไม่ดีเท่าไหร่ มาดูฝั่งนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น ตัวจับที่โช้คนะครับแล้วก็ แบ่งออกตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะกึ่งกลมมาต่อขึ้นนะครับเป็นน็อตยาวตัวเดียวนะครับน็อตนี่ยาวๆตัวเดียวถึงนี่เลยนะครับให้ความแข็งแรงที่สูงมากนะครับไม่มี หลวมไม่มีเบี้ยวไม่มีขยับไม่มีอะไรนะครับตั้งแต่ใส่มาคงทนมากนะครับแล้วก็ กันสะบัดตัวนี้ปรับได้22ระดับนะครับสำหรับ Racing Boy รับประกัน1ปีเต็มนะครับถือว่า ของดีราคาถูกนะครับของแท้นะครับมีรับประกันนะฮะ ถึงจะราคาไม่แพงแต่ก็ให้ความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับสำหรับรถ CC เท่านี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ที่อะไรที่มันแพงถึงขนาด แต่ไม่ว่ากันนะครับใครจะใช้ แพงมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว นะครับแต่สำหรับใครที่งบน้อยก็ ใช้เท่าที่มีพอประมาณ Racing Boy ก็เอาอยู่นะครับ มาที่ตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็นแปะข้างถังนะครับกันลื่นข้างถังสำหรับ หนีบเข่านะครับเข้าโค้งนะครับเอาไว้ใช้สำหรับเข้าโค้งกันลื่นนะครับเวลาเข้าโค้งเมื่อเราต้อง เอียงตัวเข้าด้านในนะครับหรือว่า lean in หรือว่าจะเป็น hang on ต่างๆนะครับเราก็สามารถใช้หนีบหัวเข่าได้เพื่อความ เหนียวนะครับเพื่อให้มันเหนียวนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันไม่เหนียวมันจะลื่นเวลาเราเอียงตัวเห็นไหมเวลาเอียงตัวเราต้องใช้เข่าหนีบ นะครับใช้เข่าหนีบ กันลื่นในระดับหนึ่งนะครับ มันเป็นอะไหล่แต่งที่เอาไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ ความสวยงามก็แล้วแต่คนมองนะครับแต่ว่ามันมีประโยชน์นะฮะตัวนี้ก็เป็น กันถังนะครับกันถังยุบนะครับกันไข่นะครับตัวนี้กันไข่นะครับกันไข่กระแทกถังแล้วมันถังจะยุบอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม <laughs> ไม่ใช่นะตัวนี้เป็นกันรอยถังนะครับคาร์บอน ตัวนี้ได้รับมรดกมา ตัวนี้รุ่นคันนี้รุ่นที่3นะครับถอดออกมาตั้งแต่คันแรก CB 650F นะครับคันแรกที่ใส่แล้วก็มาตัว Z 1000นะครับขาย2คันนั้นขายออกไปแต่ยังเก็บตัวนี้ไว้อยู่นะครับกันรอยถังถอดออกมาจนมาถึงรุ่นหลานนะครับ ZX25R ได้มาใส่ต่อเฉยเลย นะครับแล้วก็มา ที่เบาะนะฮะเบาะตัวนี้ผมเสริมขึ้นนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งประมาณไหนนิ้วครึ่งก็คือ1ข้อคือประมาณ1นิ้วอีกนิ้วอีกครึ่งนึงก็ ข้อครึ่งข้อนิ้วประมาณนี้ครับนิ้วครึ่ง นี่ครับเบาะเดิมจะอยู่ประมาณนี้นะครับเอ้ยสูงประมาณนี้ เบาะเดิมอยู่ประมาณนี้บางๆอย่างนี้นะเปิมผมก็ไปเสริมให้มันสูงขึ้นนะครับเพื่อให้มัน นุ่มขึ้น ในการเดินทางนะครับมันช่วยได้เยอะมากครับเบาะมันจะนุ่มขึ้น การปวดตูดชาตูดก็ลดน้อยลงนะครับแล้วก็ ยกตูดขึ้นอีกทำให้ท่าเหมาะท่าขับขี่นะเหมาะไปอีกนิดนึงนะฮะซึ่งมันก็จะรับกันกับตัวเสริมพักเท้าตัวนี้นะครับตัวเสริมพักเท้ายกเยื้องนะครับ Magnum Racing Shop นะครับ ชิ้นงาน ของการออกแบบจาก Magnum Racing Shop เจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ ที่ทำตัวต่อพักเท้า ZX25R มานะครับ แล้วก็ยกเยื้องขึ้นมาแบบสไตล์เกียร์โยงนะครับ จะออกแบบแนวสนาม racing นะครับ ระดับเดียวใกล้เคียงกับเกียร์โยงมากนะครับ แต่ปรับระดับไม่ได้นะครับ ผม fix ไว้ที่จุดเดียวนะครับ ตัวนี้ ก็มี เปิดขายนะครับ ตัวนี้ขายทั้งใน Shopee แล้วก็ขายในเพจ แล้วก็ขายในเฟซก็ติดต่อมาซื้อได้นะครับ มีทั้งงานอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็งานที่เป็นเหล็กนะครับ อลูมิเนียมเนี่ยจะทำเป็นสีเดียวนะครับ คือสีเนื้ออลูมิเนียมนะครับ ส่วนสีดำก็จะเป็นเนื้อเหล็ก ทำสีด้วย powder coat นะครับ สี powder coat ก็คือสีเดียวกันนะครับ ที่ทำกับตัวพักเท้านะครับ แล้วก็ แป้นกาดปาดเท้านะครับ ตัวนี้ เป็นสี powder coat สีดำทนกว่าสีพ่นทั่วไปนะฮะ แล้วก็ไหลมาที่ นี่เลยท่อนะครับ ตัวท่อตัวนี้มันมี story เรื่องราวมาค่อนข้างที่จะ ตกทอดมาหลายรุ่นนะครับ เอาเริ่มต้นเลยแล้วกัน ท่อตัวนี้ แรกเริ่มเดิมทีมาก็คือเป็นท่อของ Z900 นะครับ ของพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่แกประกาศขายอยู่ใน Facebook นะครับ เป็นท่อ Z900 ก็จะเป็น แบบ ปลายตัดทรงคล้ายๆปลาย SC นะครับ ทรงคล้ายๆปลาย SC ท่อใบนี้เป็นท่อยี่ห้อของ Burnout นะครับ เป็นของ Burnout นะครับ ท่อตัวนี้ เป็นปลายกุด ทรง SC นะครับ แล้วก็ ผมก็ทำรถล้มไปนะครับทำให้ท่อเสียหายนะครับ ตัวคาร์บอนฉีกนะครับ ใส่โดยการ ตัด cat ออกนะครับ ตัวนี้ cat จะอยู่ประมาณนี้นะครับ cat อยู่นี่นะฮะแล้วผมก็ตัดตรงนี้ออกเลย เนี่ยตัดหน้า cat ไปเลยนะครับแล้วก็ต่อป้อง เสริมขึ้นมาเพื่อที่จะเข้ารัดกับตำแหน่ง ของท่อนะครับ ที่ standby ไว้สำหรับสวมท่อนะครับ แล้วก็รัดเข็มขัดโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ ซื้อมา รถได้ วันสองวันมั่ง แล้วก็หาซื้อท่อมาใส่เลยนะครับ ซื้อแบบ วัดดวงเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นไม่มีท่อ ZX25 แน่นอน เพราะรถเพิ่งออกมานะฮะ แล้วก็วัดดวงซื้อท่อ Z900 มาใส่ก็ปรากฏว่าใส่ได้เฉยนะครับ แค่ อาจจะมีจุดยึดท่ออะไรต่างๆ ที่มันไม่ตรงกันนิดหน่อยนะครับ แต่ใส่ได้นะครับ ทรงมันเข้ารูปท่อก็จะออกแนวเสียงลั่นๆนะครับ ลั่นมาก ลั่นที่สุด ลั่นสุดๆนะครับ คือผมเน้นลั่นอย่างเดียว มาที่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้าย JPA นะครับสำหรับ ZX25R โดยเฉพาะนะครับ เป็นไฟท้ายตัวใหม่ของทางค่าย JPA นะครับ เป็นไฟท้าย LED bar ที่เมื่อเวลาเปิดกุญแจนะครับ ตัว LED bar เนี่ยมันจะวิ่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นวัตกรรมนี้ยังไม่มีขายนะครับ เพิ่งผลิตปี 2021 นะครับ ประมาณเดือนเมษายนนะครับ ผลิตเป็น LED bar ไฟวิ่งออกมาขายนะครับ แต่ก่อนเราก็จะเห็นในพวกรถซุปเปอร์คาร์นะครับ ที่ทำเป็น LED bar แล้วก็ไฟวิ่งนะฮะ ตอนนี้มีเป็นอะไหล่แต่งของสำหรับมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ นวัตกรรมเริ่มพัฒนานะครับ ก็ เป็นการดีนะครับสำหรับการแต่งรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะฮะซึ่งได้อะไรที่ทันสมัยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ JPA ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ไฟตัวนี้ ไม่ต้องตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงรุ่นนะครับ เอามาถอดของเก่าออกเสียบเข้าไปแทนได้เลยนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟเลี้ยวตรงรุ่นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาสั่งซื้อกับผมได้เลยนะครับ หรือว่าจะทักเข้าไปที่เพจ Magnum Racing Shop ก็ได้นะครับ หรือว่าไปค้นหาที่ร้านค้า ใน Shopee ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าไฟท้าย JPA นะครับ ร้าน Magnum Racing Shop นะครับ ก็เข้าไป ดูเพิ่มเติมได้นะครับ ทัก Facebook หรือว่า Line หรือว่า YouTube คอมเมนต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะครับเผื่ออยากสอบถาม ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ของแท้นะครับ JPA มีรับประกันนะครับ โคมไฟด้านหลังนี่เป็น smoke นะครับ แล้วก็ สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยตัว เรือนของโคมเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ เงานะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟผ่าหมากให้ดูแล้วกัน ก็จะเห็นไฟเลี้ยวทั้งสองเลย ผมเปิดไฟผ่าหมากให้ดูนี่นะครับ ความสว่าง จะประมาณนี้นะฮะ เมื่อเราเบรกไฟตรงกลางมันก็จะติดนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ นี่คือเบรกติดเบรกมันจะติดตรงกลางนะครับ ตรงกลางคือไฟเบรกนะครับเพื่อน โอเค ขายของกันไปแล้ว <laughs> ชุดโซ่สเตอร์นะครับ ชุดโซ่สเตอร์เป็นของจอมไทยนะครับ จอมไทย ดูขาวๆนี่คือผมฉีด จาระบีนะครับ <laughs> ผมฉีดจาระบีเข้าไปแบบเลอะ อัดเต็มที่นะครับ จริงๆมันก็จะเป็นโซ่ดำหมุดทองนะครับ แล้วก็สเตอร์ดำแล้วก็น็อตทองเข้าไปนะครับ ตกแต่งเน้นสีทองนะครับ ตรงนี้ชุดนี้สเตอร์หน้าเดิมนะครับ เปลี่ยนแต่โซ่กับสเตอร์หลัง สเตอร์หลังจาก 50 ฟันนะครับ ของเดิมเปลี่ยนมาเป็น 46 ฟันนะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนก็คือสเตอร์เดิมเกียร์ 6 รอบตัดนะครับ เพราะว่าผมไปแต่ง ตัวปากแตรนะครับ ชุด ปลด ram air นะครับปลด ram air มานะ ถ้าปลด ram air แล้วเนี่ยม้าเพิ่มนะครับ ทีนี้สเตอร์ 50 เกียร์ 6 รอบตัดเลยนะฮะ วิ่งมันก็เลย รอบมันมาไวแล้วก็มันหมดไวนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนนะครับ จริงๆต้องการ 48 นะครับกำลังดีแต่ว่า 48 ไม่มีขาย <laughs> มีขายแต่ 46 สเตอร์ก็ใช้ร่วมกันกับพวกZX6 นินจา 650 อะไรประมาณนี้ครับ ใส่ร่วมกันได้นะครับ นี่ครับแต่ง Air 4 ปลด ram air นะครับ แต่ก่อนมียางกั้นเห็นไหมใส่เหล็กวิ่งปลาเข้าไปขยายรูนะฮะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็น ปากแตรซิ่งนะครับ ปากแตรซิ่งของทีม M Performance Racing Shop นะครับ ก็ใครสนใจปากแตรซิ่งนะครับ ก็ติดต่อเข้ามา ทางผมก็ได้เพจ Magnum Racing Shop หรือว่าติดต่อมา Facebook ผมก็ได้ หรือว่าจะติดต่อไปที่ทีม M Performance Racing Shop ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็จะมีกองผ้านะครับ แล้วก็ ล่าสุดที่ใส่ไปเลยก็คือตัว Air Forcing เป็น booster plug นะครับ ใส่เข้าไปใต้ถังน้ำมันนะครับ booster plug ก็ใคร อยากดูก็ไปดูนะครับคลิปก่อนหน้านี้2คลิปล่าสุดนะครับเป็นคลิปใส่ booster plug นะครับก็ได้อัตราเร่งเพิ่มขึ้นมานะฮะ เห็นเขาว่าใส่นินจา400แล้ว top speed เพิ่มขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ต้องหาโอกาสเหมาะๆนะครับทางโล่งๆต้องปลอดภัยนะครับตัวนี้เป็น Spoon นะครับ Spoon ก็ทั่วไปครับ Spoon ทั่วไป Spoon ทั่วไปแล้วก็ตัวนี้เป็น หางปลาของนินจา650นะครับใส่ด้วยกันได้นะครับหางปลานินจา650ตัวนี้สาเหตุที่เปลี่ยนเพราะว่ามันหลุด <laughs> ไปเปลี่ยนยางแล้วทีนี้ร้านเขาลืมล็อกให้นะครับลืมล็อกตัวนี้ให้ ทีนี้หลุดทิ้ง ไปเลยกลับมาบ้านโบเลยโอ้โหหาซื้อนึกว่าจะไม่มีขายซะแล้วไปเจอของอะไหล่แต่งนินจา650ก็เลยซื้อมาใส่นะครับเห็นสวยงามมันใกล้เคียงกันสรุปใส่ได้เฉย <laughs> คันนี้ ไม่ค่อยอยากใส่อะไรที่ตรงรุ่นเท่าไหร่นะครับมันไม่เหมือนเดี๋ยวแบบชอบแบบไม่เหมือนชาวบ้านนี่แหละก็ใส่แบบนี้แหละอะไรเอาอะไรใส่ได้ก็ยัดใส่มันหมดแหละ เพราะว่าแรกๆมันไม่มีอะไรเยอะขนาดนี้นะครับใส่แล้วก็เลยใส่เลยนะครับเพื่อน โอเค signature ภูมิใจนำเสนอ ล้อโต ZX25R นะครับใส่แม็ก Z900 นะครับยางหลัง180นะครับ big big ไปเลยนะครับเพื่อนๆ big big ไปเลยนะครับดูกันเต็มๆนะฮะ ตัวนี้ คันแรกในประเทศไทยนะครับ ZX25R ล้อโต นะฮะ ทำเองนะครับตรงนี้ภูมิใจนำเสนอนะนำเสนอมากเพราะว่าแปลงเองเลย ยาง Dunlop นะครับ ตัวนี้เป็น แม็ก Z900 นะครับทำสี Hyperchrome เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวจานเบรกเป็นจานเบรก Z900 นะครับไม่ได้ กึ่งแม็กไม่ได้อะไรแม็กทั้งสิ้นนะครับแม็กเดิมๆนะครับถอดออกขายได้เลยนะครับเดิมๆแม็กเดิมไม่ได้ทำอะไรนะฮะ เน้นอะไรเดิมไม่ต้องทำเยอะนะครับแล้วก็ตัว จานเบรกเนี่ย Z900 เหมือนเดิมนะครับ คือซื้อมาใส่เข้าไปเลยแล้วก็ตัว ที่ทำขึ้นมาใหม่ก็คือจาน ABS นะครับนี่ครับ จาน ABS สร้างนะครับ จาน ABS สร้างเพื่ออะไรเหรอสร้างเพื่อให้มัน เซ็นเซอร์ ABS ตรวจจับได้นะฮะเพราะว่าตัวจานเบรกติดรถเดิม Z900 ติดแม็กติดดิสเดิมเนี่ยมันกว้างกว่านี้นะฮะ ระยะตรวจจับมันไม่ได้นะครับแล้วก็ร่องมันไม่เท่ากันนะฮะเดี๋ยวมันจะเกิดการ alarm นะครับแบบ alarm พวก traction อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันล้อมันจับระยะการหมุนของล้อ2ล้อหน้าหลังเนี่ยไม่เท่ากันนะครับก็เลย สร้างจาน ABS ขึ้นมานะครับทำร่องฟันเท่าเดิมนะครับระยะเท่าเดิมทุกอย่างโอเคใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาใช้ดีเลยแหละนะครับแล้วก็ตัว ปั๊มหลังนะครับปั๊มหลังนะครับปักข้าง Brembo โลโก้แดงนะครับตัวนี้ ซื้อโปรมานะครับซื้อตอนเขาจัดโปร 3,900 นะ <laughs> ได้ราคาถูก เห็นราคามันถูกก็เลยรีบซื้อเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ตัวนี้เป็นขาจับปักข้างนะครับขาจับปักข้างปั๊มหลัง นะครับสีเงินนะครับตัวนี้งานของพี่โดเลสซิ่งนะครับตัวนี้ เจ้าเดียวกันนะครับกับตัว ขาจับกันสะบัดนะครับพี่โดเลสซิ่งนะครับ ขายอยู่นะครับ ก็รีวิวให้แกหน่อยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เสริมนะครับจริงๆเป็นขาจับของ ZX25R โดยเฉพาะนะครับ ทีนี้ทำตัวเสริมขึ้นมานะฮะตัวเสริม ทำไมต้องเสริมนะครับเสริมเพราะว่า จาน ZX25R เนี่ย รัศมี220นะฮะ รัศมี220แล้วก็จานของ Z900 นี่250นะครับ250ผมก็เลยต้อง ยืด ตัวปั๊มลงมาอีกนะครับเพื่อให้เข้ากับจาน900นะครับไม่งั้นมันจะติด สันจานมันจะติดปั๊มนะครับยืดลงมาก็เลยทำตัวต่อนะครับทำขึ้นมาเองนะฮะตรงนี้ยิงเลเซอร์แล้วก็มากัดเอาเองนะฮะ แล้วก็สายเบรกก็จะเป็นของเอิญนะครับสายเบรกแท้เอิญนะครับคาร์บอนนะฮะ ก็พวก เบนโจอะไรต่างๆตัวนี้ก็จะเป็น น็อตยึดปั๊มไทเทเนียมแท้นะฮะ ไทเทเนียมแท้นะครับสีน้ำเงินม่วงนะฮะตัวนี้ ตกแต่งกันไปนิดๆหน่อยๆแต่ว่าราคาไม่นิดหน่อยเลยแพงชิบหายน็อต นะครับแล้วก็ ยางตัวนี้ ยางหลัง 180/55 นะครับของเดิม 150/60 นะครับอัพล้อตัวมา 180/55 ก็จะเป็นยางของ Dunlop Sportmax Alpha 14 นะครับ ยางสุดโปรดของผมเองนะครับเพราะว่าผมชอบยางยี่ห้อนี้รุ่นนี้เพราะอะไรนะหรือนี่เลย ยางรุ่นนี้นะครับเป็นยาง กึ่งสนามนะครับ Racing Replica นะครับเป็นยางที่ตอบสนองทั้งในการขับขี่ในเมืองออกทริปลงสนาม คือมันเป็นยางใช้งานได้หลากหลายเพราะว่ามี2 compound นะครับตรงกลางนี่ จะแข็งหน่อยนะฮะเอาไว้ยืดอายุการใช้งานนะครับก็ไม่ใช่แข็งกระด้างนะครับคือ ประมาณ medium ครับเพื่อนๆแล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็น soft นะครับเอาไว้เข้าโค้งในสนามนะครับมันเป็นยางที่ใช้งานได้หลากหลายมากๆนะฮะแล้วก็ลวดลายที่สวยงามนะครับผมชอบลวดลายของมัน แล้วก็ทีเด็ดเลยก็คือตัวปีกของเขาเนี่ย Dunlop เนี่ยตัวปีกของเขาเนี่ยทีเด็ดเขาจะทำแบบบานเห็นไหมครับเพื่อนๆดูไหมสังเกตไหมมันจะบานมาเงี้ย ขอบอยู่นี่นะ แต่ว่าปีกยางอยู่เงี้ยปีกยางบานมาเงี้ยเหมือนเห็ดอะแต่ถ้ายางยี่ห้ออื่นนะครับมันจะ ตรงอย่างนี้ ขอบอยู่ตรงไหนยางจะตรงอย่างนี้นะครับ แต่ของ Dunlop เนี่ย บานอย่างเงี้ยเหมือนเห็ดแหละทำให้หน้ายางนี่มันใหญ่ขึ้นนะครับเบอร์เดียวกันของ Dunlop เนี่ย จะใหญ่กว่าชาวบ้านเขานะครับจะใหญ่กว่ายางชาวบ้านเขานะครับจะกว้างหน้าจะได้หน้ากว้างนะครับดูใหญ่ดูเต็มนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมชอบ Dunlop นะครับนี่เลย ยาง Dunlop Sportmax Alpha 14 นะครับตัวนี้ ใครสนใจนะครับมันมีโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับยาง Dunlop นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำโปรโมชั่นให้ฟังนะครับตัวนี้เขามีลดราคานะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูกันได้นะครับมีทั้ง ตัว Dunlop Sportmax GPR 300 นะครับแล้วก็ Dunlop Sportmax Alpha 14 ตัวนะครับตัวนี้เป็นยาง Made in Japan นะครับไม่ใช่ผลิตไทยนะครับ ผลิตญี่ปุ่น 100% นะครับถ้าซื้อจากเพจ Prorider นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำโปรโมชั่นให้ฟังนะครับเพื่อนๆ
เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ FC ช่อง Bigbike Story โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งหน้าร้านแล้วก็สั่งผ่านเพจ Prorider นะครับเป็น FC ช่อง Bigbike Story นะครับบอกได้เลยว่ามาจากช่อง Bigbike Story นะครับรับทันทีส่วนลดดังต่อไปนี้นะครับสำหรับยาง GPR 300 นะครับขนาด 110/70 140/70 นะครับจากปกติ 7,300 บาทลดเหลือ 6,300 บาทนะครับ110/70 แล้วก็ 150/60 เนี่ยจากปกติ 7,500 บาทลดเหลือ 6,500 บาทนะครับ แล้วมาดูกันที่ยาง Sportmax Alpha 14 นะครับขนาดยางหน้า 120 ยางหลัง 160/60 นะครับจากปกติคู่ละ 9,300 บาทลดเหลือ 8,900 บาทนะครับ แล้วก็ขนาดยางหน้า 120/70 ยางหลัง 180/55 นะครับ ราคาปกติคู่ละ 1,500 บาทลดเหลือ 10,000 บาทนะครับ แล้วก็ขนาด 120/70 นะครับล้อหลัง 190/50 นะครับราคาปกติคู่ละ 11,000 บาทลดเหลือ 1,500 บาทนะครับ มาที่ขนาดหน้ายางหน้า 120/70 นะครับยางหลัง 180/55 นะครับราคาปกติ 11,500 บาทลดเหลือ 11,250 บาทนะครับและสุดท้ายนะครับยางหน้า 120/70 นะครับยางหลัง 190/50 นะครับราคาปกติ 12,000 บาทลดเหลือ 11,790 บาทเท่านั้นนะครับ
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นของยาง Dunlop นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับอะไหล่แต่งเจ้า ZX25R บักงูเขียวผมนะครับแต่งไม่เยอะนะครับ เน้นอะไหล่สร้างเองแล้วก็อะไหล่ที่ราคาถูกนะครับ แล้วก็เห็นอะไรรุ่นของรุ่นไหนที่มันสามารถใส่กันได้ผมก็เอานำมาใส่นำมาประยุกต์นะครับ ว่ามันจะเข้ากันได้ไหมสรุปมันเข้ากันได้ทุกชิ้นเลย <laughs> อันไหนเข้าไม่ได้ก็เจาะตัดเฉือนให้มันใส่ได้ทุกอย่างนะครับทำให้มันใส่ได้เพื่อความแตกต่างไม่เหมือนใครแล้วก็ ราคาอะไหล่ไม่แพงนะครับก็ไม่มีเงินนะครับ ง่ายๆเลยไม่มีเงินซื้ออะไรแพงๆเหมือนเขานะครับ ก็ใครจะบอกว่าใส่อะไรปลอมอะไรเทียมอะไรอะไรก็ช่างนะครับเพราะผมมีความสุขที่ผมจะแต่งแบบนี้นะครับแต่ละคนพื้นฐานชีวิต การเงินไม่เหมือนกันนะครับใครมีน้อยก็แต่งในงบน้อยๆใครมีเยอะก็ใส่เยอะก็ตามความสะดวกนะครับเพื่อนๆไม่ว่ากันนะครับแต่งรถมันเป็นสไตล์นะครับความสุขใครความสุขมันนะฮะแล้วก็เร็วๆนี้นะครับเพื่อนๆ ฝากไว้ด้วยนะครับเห็น มีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับอยากให้ทำดิสคู่นะครับตัวนี้นี่ผมเอาให้ดูนะครับนี่เป็น standby ล้อแม็กนะครับว่ามันสามารถใส่ดิสคู่ได้เลยนะฮะนี่ ล้อแม็กหน้านะครับ standby สำหรับดิสคู่ไว้แล้วนะฮะนี่รูนะครับเราแค่เอาไปกลึงแล้วก็กัดแล้วก็เจาะรูนะครับให้มันได้ระดับระยะอะไรของมัน จานผมมีแล้วนะครับผมซื้อมาแล้วจานซื้อมาแล้วนะฮะจานแท้นะครับ ZX25R เลย แล้วก็เตรียมที่จะใส่แล้วนะครับนี่ ซื้อจานมาแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวก็จะใส่นะครับ โปรเจกต์นี้กำลังคิดกำลังทำอยู่นะครับ มันก็จะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเน้นทำเองวัดเองอะไรเองหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา ปกติก็ทำงานอยู่แล้วนะครับทำงานประจำอยู่นะฮะ ก็ ประมาณนี้แหละ คอยดูติดตามชมได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นกาดหม้อน้ำโอ้ยลืมกาดหม้อน้ำกาดหม้อน้ำของ Magnum Racing Shop นะครับ สังเกตนะครับมันไม่มีโลโก้ ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบแล้วก็เป็นตาราง ห่างตาราง เป็นรูใหญ่นะ เป็นตัวต้นแบบตัวแรกเลย ผมใส่เพื่ออะไรเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ แล้วก็ใส่แล้วมันภูมิใจนะครับ ว่าเราเป็นคนสร้างเองนะครับทำสร้างขายเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ไม่มีเวลาทำนะครับ ขายไปแล้วประมาณ 60 กว่าชิ้นนะครับ ก็สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ว่าอะไหล่แต่งชิ้นไหนราคาเท่าไหร่ ซื้อที่ไหนยังไงนะครับ หรือว่าอยากซื้ออะไรชิ้นไหนกับผมนะครับ สอบถามหรือว่าอยากปรึกษาอะไหล่แต่งได้เลยนะครับ ทักเข้ามาใน Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้ คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบทุกคนนะครับ ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไหล่แต่งหรือจะปรึกษาเรื่องรถอะไรต่างๆ ได้หมดนะครับ ยกเว้นเรื่องตังค์ <laughs> เพราะผมก็ไม่มีนะครับ โอเคเพื่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ